สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมี่นะคะ ค่ะนะคะมี่ก็ยังไม่หายไปไหนนะคะพอดีว่ามี่ก็เพิ่งกลับมาจากปากีสถานเนาะหลายๆคนก็จะทราบกันนะคะว่าเอมี่ไปปากีสถานตั้งแต่เมื่อเดือนพฤศจิกายนนะคะพาลูกทัวร์ไปเที่ยวนะคะแล้วก็อยู่ที่ปากีสถานเลยนะคะและที่ปากีสถานเองเอมี่ก็ไม่ได้มีเวลาออกมาทำคอนเทนต์นะคะก็อยากจะออกมาทำวิดีโอทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ชมเหมือนกันนะคะแต่เนื่องจากสถานการณ์ที่ปากีสถานนะคะก็คือค่อนข้างที่จะแย่นะคะทั้งเรื่องประท้วงเองนะคะ แล้วก็เรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตไฟฟ้าดับด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเข้าช่วงหน้าหนาวช่วง winter นะคะก็ตอนที่เอมี่ไปนะคะก็ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลหนักมากนะคะพาลูกทัวร์ไปเที่ยวแล้วก็ติดอยู่ในสถานการณ์ประท้วงกันด้วยนะคะมีการก่อการร้ายยิงกันตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะลูกทัวร์ก็เที่ยวไม่สนุกนะคะไม่ happy เนาะก็แน่นอนแหละค่ะเพราะว่าเป็นใครก็ต้อง จิตตกเหมือนกันนะคะที่ต้องไปเจอสถานการณ์แบบนั้นแต่อย่างมี่เนี่ยก็ไม่เท่าไหร่เพราะมี่เจอบ่อยนะคะเพราะที่ปากีสถานเนี่ยมันมีตลอดทั้งปีอยู่แล้วแต่ว่ามันจะเกิดตอนไหนแค่นั้นเองนะคะมันไม่ได้เชิงว่ามันอันตรายแต่สำหรับคนที่ไม่เคยเจออะค่ะเขาก็จะกังวลนะคะคือมันก็ไม่ได้เอ่อไปแบบเหมือนประมาณว่าเราก็ไม่ได้ไปใกล้กับกลุ่มที่เขาประท้วงกันหรอกค่ะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องปิดเส้นทางนะคะปิดเส้นทางการเดินทางเพื่อที่ไม่ให้ผู้คนเข้าไปในเมืองหลวงไปทำการประท้วงกันอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เรามีปัญหาในการเดินทางในการท่องเที่ยวจะไปไหนก็ไปไม่ได้ก็คืออ่าก็คือต้องอยู่ในพื้นที่ในเมืองในกิลกิตในอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่อยู่ห่างไกลจากอิสลามบัดเป็นพันโลอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้การเดินทางก็ลำบากนะคะเรื่องอาหารการกินอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะเพราะว่าทางรัฐบาลเขาสั่งปิด ทุกเส้นทางแล้วก็สั่งตลาดโรงเรียนข้าราชการทุกอย่างให้ปิดหมดเลยนะคะเพื่อที่จะ หลีกเลี่ยงการที่ผู้คนจะออกมาประท้วงหรือว่า มีการก่อการร้ายแล้วก็มันจะไปเกิดอันตรายกับพวกนักเรียนพวกข้าราชการอะไรทำนองนี้นะคะมันก็เลยทำให้พวกตะลงตลาดอะไรพวกเนี้ยก็ร้านอาหารเนี่ยปิดหมดเลยนะคะการที่เราจะเดินทางไปเที่ยวหรือไปกินไปอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลนิดนึงนะคะยอมรับว่าลูกทัวร์ก็ไม่ไม่ happy นะคะแต่มันก็เป็นสถานการณ์ที่ว่าเกินเกินการควบคุมของพวกเรานะคะก็ต้อง ปล่อยให้มันเป็นไปนะคะก็คือดูแลลูกทัวร์ให้เต็มที่แล้วก็พาลูกทัวร์กลับบ้านได้อย่างปลอดภัยแค่นั้นก็โอเคแล้วนะคะค่ะก็ สำหรับคอนเทนต์ของเราในวันนี้นะคะที่มี่จะนำมาฝากมาแชร์เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะมี่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของอ่าผู้ชายนะคะผู้ชายปากีสถานนะคะก็คือ ที่มี่อยากจะออกมาคุยเรื่องนี้มี่ไม่ได้ว่าเขาดูถูกเราหรืออะไรแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นกึ่งๆว่าเขามองคนไทยอ่ะ มองคนไทยในแง่ลบเหมือนกันนะคะ กึ่งแนวดูถูกละค่ะ เป็นเอมี่ก็ได้ยินแล้วก็รู้สึกแบบปี๊ดแตกหรือโมโหอยู่นิดนึงนะคะ ไม่นิดหรอกค่ะ เยอะเลยแหละนะคะ ก็คือเอมี่จะมาเล่าให้ฟังเนาะ ก็เอมี่ไปทำคอนเทนต์ใน TikTok นะคะ ก็คือว่าเอมี่จะพูดถึงเรื่องว่า ก็ผู้ชายปากีสถานนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะหลอกลวงทำร้ายผู้หญิงไทยเราอะไรอย่างเงี้ย มี่ก็เลยถามว่าทำไมคนปากีสถานเนี่ยส่วนใหญ่ทำไมถึงถึงเป็นแบบนี้นะคะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะว่า คนไทยเราเนี่ยให้ใจไปเต็มที่นะคะ รักก็รักเต็มที่ แต่ว่าสิ่งที่ผู้ชายปากีสถานเขาให้มาเนี่ย คือเป็นการแค่แบบ ทำร้ายจิตใจเรา หรือไม่ก็แค่หวังผลประโยชน์จากเราหลอกลวงเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้มันก็มีคอมเมนต์เข้ามานะคะ เป็นผู้ชายปากีสถานนะคะ เขาก็มาในเชิงทำนองที่ว่า ก็ถามหน่อยสิแล้วทำไมผู้หญิงไทยถึงเป็นแม่ม่ายกันเยอะล่ะ ทำไมถึงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ทำไมถึงหย่าร้างล่ะ อะไรทำนองเนี้ย มันดูเหมือนคำพูดของเขาที่เขาสื่อออกมานะคะ เราไม่ได้ว่ามองว่ามันเป็นแค่คำถามแบบที่อยากจะรู้นะคะ แต่มันเป็นคำถามเชิงแนวประมาณว่า คือเขามองเราไม่ดีนะคะ คือเขามองเราไม่ดีเพราะอะไร เพราะวัฒนธรรมสังคมบ้านเขานะคะ การหย่าร้างเนี่ยเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากนะคะ ผู้หญิงที่หย่าร้างเนี่ยถือว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ดี ผู้ชายไม่เอานะคะ เพราะว่าสังคมพวกเขานะคะ ผู้หญิงที่แต่งงานไปแล้วออกบ้านไปแล้วอะค่ะ ก็คือต่อให้ลำบากต่อให้ต้องทุกข์ต้องทนแค่ไหนก็คือต้องอยู่กับสามีนะคะ การหย่าร้างปุ๊บเนี่ยมันคือเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆ มันต้องเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่า เอ่อผิดมหันต์อะไรอย่างเงี้ย การที่ว่าสามีไม่เอาเนี่ยคือคุณต้องเป็นคนไม่ดีขนาดไหน สามีถึงไม่เอาคุณ นะคะ คือสังคมเขาไม่ได้เหมือนสังคมเราที่ว่าผู้หญิงสามารถยืนได้ด้วยขาของตัวเอง ต่อให้คุณเรียนสูงนะคะ ต่อให้คุณเรียนสูง จบปริญญาตรีหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณอยู่ในวัฒนธรรมในสังคมบ้านนอกนะคะ คือคุณจำเป็นที่ต้องอยู่ในกฎในเกณฑ์วัฒนธรรมประเพณีของชุมชนของหมู่บ้านของพื้นที่ที่คุณอยู่ คือผู้หญิงจะไม่สามารถอ้าปากที่จะ เลือกผู้ชายเองได้นะคะ อ่า ไม่สามารถที่จะเลือกผู้ชายเองได้ หลายๆพื้นที่หลายๆคนอาจจะได้ยินว่าผู้หญิงสามารถเลือกเองได้อะไรได้ แต่มี่บอกเลยว่ามันแค่ส่วนน้อยนะคะ มันแค่ส่วนน้อย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ผู้คนส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยยังต้องยึดถือตามหลักวัฒนธรรม แล้วก็ต้องเชื่อฟังพ่อแม่อยู่ ผู้หญิงจะไม่มีสิทธิ์ที่จะเอ่ยปากอะไรทั้งนั้นนะคะ เขาก็เลยมองว่า เขาก็เลยมองว่าเอ่อการที่คุณหย่าร้างหรือ เป็นแม่ม่ายหรือเป็นอะไรเนี่ย คุณเป็นคนไม่ดี มันก็ดีแล้วแหละที่คุณจะไปเจอผู้ชายที่ไม่ดี อะไรทำนองเนี้ย เหมือนลักษณะที่เขามองอ่ะ เขามองว่าสมน้ำหน้าพวกคุณนั่นแหละ ก็ก็ใครอยากให้คุณเป็นผู้หญิงไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นผู้หญิงที่ผัวไม่เอาสามีทิ้ง เออ ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วแต่ที่ไปเจอกับผู้ชายปากีสถานเลวๆ อะไรอย่างเงี้ย คือเอาจริงๆอ่ะผู้ชายปากีสถานดีๆก็เยอะนะคะ แล้วก็ผู้หญิงไทยเราเองที่ยังโสดที่ไม่ใช่ single mom อะไรพวกนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะ แต่เขาอ่ะไม่มองจุดนั้น คือคนเราอ่ะ นิสัยคนเราจะมองแค่จุดด้อยของคนอื่น แล้วก็เอามาเป็นข้อกังขาในการพูดในการตั้งคำถาม หรืออะไรแบบนี้ มี่ก็พยายามที่จะอธิบายให้เขาฟังนะว่ามันไม่ใช่ทุกคนเสมอไปนะที่จะเป็น เป็นคนที่หย่าร้างกับสามีมาก่อน หรือแล้วคุณเองเนี่ยก็ไม่ได้มารู้เหตุผลว่าที่เขาหย่าร้างเพราะอะไร และสังคมไทยบ้านเรานะ ก็คือผู้หญิงเรามีสิทธิ์ที่จะเลือก มันไม่ใช่ว่าผู้ชายทิ้งผู้หญิงนะ การที่ฉันเป็นม่าย การที่ฉันเป็น single mom เนี่ย คือฉันทิ้งผู้ชายนะคะ มันไม่ใช่ว่า ผู้ชายทิ้งฉันนะ อะไรทำนองเนี้ย คือมี่พยายามที่จะสื่อให้เขาเห็นแบบนั้น แต่เขากลับแบบเหมือนแบบหัวเราะเยาะเย้ยอะไรทำนองเนี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย นี่พวกคุณมองคนไทยแบบนี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ นะ ก็มันก็มีแค่บางส่วน เออ ที่เข้ามาแบบคอมเมนต์ดีๆบ้างนะว่า เนี่ยผมก็อยู่ที่ประเทศไทยนะ ผมมาที่ประเทศไทย ผมไม่เคยดูถูกคนไทยเลย หรืออะไรอย่างเงี้ย มี่ก็ว่า มี่ก็แบบ เออ ก็ขอบคุณ ขอบคุณพวกคุณนะที่เข้าใจ เพราะว่าคุณได้มาเห็นสังคมไทย ได้มาอยู่ในประเทศไทยเนี่ย คุณจะเห็นภาพลักษณ์ที่แท้จริงของพวกเรา เห็นการใช้ชีวิตว่าทำไมผู้หญิงถึงเลือกที่จะโสด นะคะ ทำไมผู้หญิงถึงเลือกที่จะโสด เลือกที่จะเป็นแม่ม่าย เลือกที่จะหย่าร้างนะคะ ดีกว่าต้องไปทนทุกข์จมปลักอยู่กับไอ้ผู้ชายที่เลวๆ หรือผู้ชายที่ไม่เอาไหน คือเรามีสิทธิ์เลือก เราสามารถทำงานเองได้ เรามีมือมีเท้า มีอะไรอย่างเงี้ย คือเรามีความรู้ความสามารถนะคะ เนาะ เราเป็น เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ working woman เนาะ ก็นั่นแหละ มันก็เลยทำให้ หลายๆคนเนี่ย เออ เขาก็เข้าใจคนไทย แล้วก็หลายๆคนเองเนี่ย ก็เข้าใจในแบบที่ผิดๆนะคะ เข้าใจในแบบที่ผิดๆก็เยอะเหมือนกันนะคะ ก็อย่างไอ้คนเนี้ย นี่มองเลยว่าเขาต้องเป็นคนที่แบบ ดูถูกคนน่ะ เออ คือเขาไม่ได้มารู้อะไรที่ลึกซึ้ง คือเขาก็อาจจะแค่ รู้แบบผิวเผินอาจจะเคยมาประเทศไทย ถ้าเขาไม่เคยมาประเทศไทยเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าทำไมผู้หญิงไทยเราเนี่ยทำไมถึงโสดกันเยอะทำไมถึงเป็นแม่ม่ายกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือเขารู้แหละจากลักษณะที่เขาพูดเนี่ยเขาต้องรู้จักกับคนไทยมาในระดับหนึ่งแต่เขาไม่ได้มารู้ลึกนะคะเหมือนคนไทยเราเองก็รู้จักคนปากีสถานแค่ผิวเผินเราไม่ได้ไปสัมผัสประเทศเขาเราไม่ได้ไปอาศัยอยู่อย่างเราไปเราก็อาจแค่จะไปเที่ยวหรือจะไปเห็นหรือจะไปหาเพื่อนแค่นิดหน่อยแต่เราไม่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับผู้คนโดยส่วนใหญ่เราก็เลยจะไม่รู้แบบลึกเชิงลึกว่าสาเหตุมันที่ ผู้หญิงเขาเป็นม่ายหย่าร้างเนี่ยเป็นเพราะอะไรยังไงเป็นเพราะสามีทิ้งหรอแต่ว่าสังคมบ้านเขาเนี่ยผู้หญิงอ่ะจะไม่ทิ้งผู้ชายนะก็สังคมบ้านเขาก็ต้องเป็นผู้ชายที่ทิ้งผู้หญิงแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าถ้าผู้ชายทิ้งผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็คือจะไม่มีใครเอาเลยนะคะนอกจากว่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันที่พ่อแม่ของฝ่ายหญิงของผู้ใหญ่เนี่ยเขาจัดหาให้ที่แบบมาช่วยดูแลกันหรืออะไรกันเงี้ยถ้าผู้หญิงผ่านการแต่งงานมาแล้วอะไรเงี้ยคือคนเขาจะแอนตี้มากเขามองว่าคุณต้องเป็นคนไม่ดีคุณต้องทำตัวไม่ดีขนาดไหนผู้ชายถึงไม่เอาลักษณะมันจะเป็นอะไรทำนองนั้นผู้หญิงค่อนข้างที่จะด้อยในสายตาของพวกเขานะคะปากของเขาก็แบบประมาณว่าพูดเหมือนว่าให้เกียรติผู้หญิงนะคะผมให้เกียรติผู้หญิงมากเอาผู้หญิงไปไว้บนหิ้งหรือคิดว่าผู้หญิงเป็นแบบเหมือนราชินีเป็นอะไรของเขาอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆแล้วนะคะมันก็แค่เหมือนเป็นแค่คำพูดนะคะแต่น้อยคนนะคะที่จะทำได้นะคะก็มันแค่พูดเหมือนประมาณว่าแค่ให้เกียรติให้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วผู้หญิงการที่แต่งเข้าบ้านไปมันก็ไม่ใช่ว่าผู้หญิงจะไปถูกเขาเทคแคร์ดูแลอะไรปฏิบัติเหมือนเหมือนเป็นเจ้าหญิงอะไรทำนองนั้นนะคะไม่ทุกครอบครัวเนาะก็นะคะนี่แหละมันก็เลยเป็นอะไรที่ไม่อยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะว่าเราอะอย่าไปทำให้เขาอะดูถูกเรานะคะก็คือคนดีๆก็มีเยอะนะคะคนดีๆก็มีเยอะแล้วก็ส่วนไอ้คนที่ไม่ดีเนี่ยมันก็เยอะเหมือนกันนะคะหลายๆคนก็จะทราบเพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำอะไรเนี่ยหรือจะตัดสินใจอะไรยังไงก็ให้ระวังตัวด้วยอย่าให้เขาดูถูกเราได้อย่าให้เขาว่าเราได้ว่าเราโง่ว่าเราไม่มีความคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้พูดแบบตรงๆคือเขาไม่ได้คิดว่าการที่เราให้ใจเขาว่าเรารักเขาแล้วเขาจะมองว่าแล้วเขาจะมองว่าเราแบบจริงใจเพราะไอ้ความว่าคำที่ว่าจริงใจหรือซื่อสัตย์อะไรของพวกเขาอะค่ะคือมันมันค่อนข้างที่จะหาได้น้อยในระยะเวลาสั้นๆนะคะทุกอย่างต้องใช้เวลานะทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะเพราะว่าคนพวกนี้เขาไม่ได้มารู้จักกับคำว่ารักนะคะเพราะเขาเกิดมาในสังคมที่แบบประมาณว่า เอ่อ รู้แค่ว่าเกิดมานะคะ ก็คือต้องเรียน เรียนแล้วก็ทำงาน ทำงานแต่งงานมีครอบครัวมีลูกดูแลลูกดูแลครอบครัวแค่นั้นมันคือจบ คือความรักมันเกิดหลังจากที่แต่งงาน มันอาจจะไม่ได้เรียกว่ารัก แต่มันเรียกว่าความผูกพันซะมากกว่า เหมือนเราเนี่ยค่ะ อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน อยู่ด้วยกันกับญาติพี่น้องเรา คือเราไม่ได้ มันไม่ได้เป็นความรักที่แบบหนุ่มสาวรักกัน แต่ว่ามันเป็นความผูกพันที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันที่คุยกันมาระยะหนึ่งแล้ว มันเหมือนรู้สึกว่า เหมือนเป็นคนในครอบครัว มันก็เลยเป็นความผูกพันอะไรแบบนั้นนะคะ เออ เราจะ เขาจะไม่ได้มารู้สึกว่ารักเราหลงเราหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ไอ้การที่เขามาบอกรักบอกอะไรมันก็เป็นเหมือนแค่คำพูดลอยๆ คำพูดที่เขาพูดเพื่อซื้อใจเรานะคะ คำพูดเพื่อซื้อใจเราให้เราหลง ให้เราเชื่อว่าเรารัก แล้วก็ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยที่เคยเจอกับคนที่ว่าไม่เคยถูกใส่ใจ ดันมาถูกผู้ชายใส่ใจ เทคแคร์บ้างอะไรบ้าง มาป้อนคำหวานบ้าง เราก็หลงไงคะ มันเป็นเรื่องปกติค่ะ มี่ไม่ได้ว่าใครนะคะ ทุกคนนะคะ ก็คือจะมีความสุขของตัวเองอยู่แล้วว่า คนคนนี้เขาทำเรามีความสุข ถึงต่อให้ในบางครั้งเขาอาจจะ อาจจะมองว่าเขาอาจจะหลอกเรานะคะ แต่เราก็เต็มใจให้เขาหลอก เพราะเราต้องการสิ่งสิ่งนั้นนะคะ คืออย่างยกตัวอย่างนะคะ อย่างบางคนเนี่ยก็คือบอกว่ารัก บอกว่าหลงเรามากอะไรมาก แต่พอมันมาถึงระยะหนึ่งแล้วเขาก็แบบขอเงิน คือบางทีเขาไม่ได้ขอแบบตรงๆ เขาก็แบบประมาณว่าผมเองเนี่ยก็คือมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น ผมเครียดนะคะ แม่ป่วยพ่อเข้าโรงพยาบาล หรือน้องสาวนะคะ น้องสาวเรียนไม่มีเงินค่าเทอม หรืออะไรอย่างเงี้ย ตัวเองเป็นพี่เป็นผู้ชายก็ต้องดูแลเลี้ยงน้องเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย พอมันไม่มีมันก็เครียด พอผู้หญิงเราเห็นสภาพอะไรอย่างนั้น เราก็สงสาร เราก็เห็นใจใช่ไหม อ่ะ เราก็เห็นใจ เราก็ช่วยเหลือเขา เราก็โอนเงินไปให้เขา แล้วเขาก็จะรักเรามากขึ้นนะคะ ว่าเราอยู่กับเขา อันเนี้ยมันก็จะเริ่มก่อ ก่อเป็นความรักที่จริงๆแล้ว อันนี้สำหรับคนที่เขารักจริง แต่ในสำหรับคนที่เขาไม่ได้รักจริงหวังผลประโยชน์นะคะ เขาก็จะทำแล้ว แล้วก็ทำอีก แล้วก็มองว่าเราเนี่ยหัวอ่อนนะคะ มองว่าเราหัวอ่อน มองว่าเราเป็นคนที่แบบขี้ใจอ่อน เขาก็จะใช้จุดด้อยของเราตรงเนี้ยในการที่ใช้เราเป็นเครื่องมือนะคะ เครื่องมือที่จะทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นสบายขึ้น เขาก็จะไม่มีความกระตือรือร้นนะคะ เขาก็จะมาพึ่งพาอาศัยเรา เอะอะก็เรียกหาแต่เรา เอะอะก็เรียกหาแต่เรา มันจะไม่ใช่ความเป็นแฟนนะคะ มันจะไม่ใช่ความเป็นแฟน มันจะเป็นความเหมือนแม่เลี้ยงลูกหรืออะไรอย่างนั้น หรือว่าถ้าเป็นแฟนกันหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่า คบกัน มันก็จะกลายเป็นว่าเขาใช้เราแค่เพื่อผลประโยชน์ของเขาเองนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้อวดได้โชว์ว่าเขามีบ้านมีรถมีเสื้อผ้าดีๆสวยหรูใส่ นะคะ ได้อวดได้โชว์ผู้คนว่าเขาเป็นคนมีฐานะในสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ย สังคมบ้านเขาชอบอวดชอบโชว์นะคะ เนาะ ถึงต่อให้คุณไม่มีเงินในกระเป๋า แต่ถ้าคุณแต่งตัวดูดีหรืออะไรดูดี มันก็มีหน้ามีตาในสังคมผู้คนเขานับถือมองจากภาพลักษณ์ภายนอก มันไม่จำเป็นต้องมองบ้านเขามองบ้านเรานี่นะคะ ประเทศไทยเองก็เป็นเหมือนกัน กินหรูอยู่แพงนะคะ ใช้ของแบรนด์เนมนะ ใช้ของแบรนด์เนมกินอาหารหรู แต่จริงๆแล้วเงินในกระเป๋าไม่มี หรือไม่ก็เป็นหนี้ทั่วบ้านทั่วเมืองอะไรแบบนั้น เหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะ ต้องมีหน้ามีตาในสังคมนะ พอเขาเห็นเราอ่ะ เขาก็จะแบบประมาณว่าใช้เราเป็นเครื่องมือตรงนี้นะคะ ในการที่ทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็จะใช้เรา เอ่อ แบบประมาณว่าอยากจะแต่งงานกับเรา อยากจะมีชีวิตอยู่กับเราเพื่ออะไร เพื่อที่จะได้วีซ่า เพื่อที่จะมาอยู่ประเทศไทย ได้เดินทางออกนอกประเทศนะคะ แล้วก็ได้มาทำงานที่ประเทศไทยหรืออะไรแบบนั้น หรือถึงต่อให้ไม่ได้มาทำงานที่ประเทศไทย แต่พอมีแฟนเป็นคนไทยหรืออะไรเนี่ยได้ออกนอกประเทศเนี่ยมันก็เป็นความฝันของพวกเขาแล้วนะคะ ที่เขาได้สามารถที่จะเดินทางออกนอกประเทศได้ เพราะค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยไปกลับไม่ใช่ถูกๆนะ เนาะก็ สองสามหมื่นนะคะ สามหมื่น สี่หมื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือคุณเชื่อไหมว่าเงินจำนวนเนี้ยมันคือเงินเดือนเขาครึ่งปีเลยนะคะ ครึ่งปีเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลายๆคนก็คือเป็นเงินเดือนทั้งปีของพวกเขาเลยนะคะ ถึงจะเป็นเงินจำนวนที่ไม่มากสำหรับพวกเรา แต่มันมีค่ามากสำหรับพวกเขานะคะ ข้าวของอาหารการกินที่ปากีสถานเนี่ยมันแพง แพงกว่าที่ประเทศไทย แต่เงินเดือนเขาน้อยนะคะ เอาง่ายๆว่ามันเป็นเงินเฟ้ออะค่ะ เนาะ เงินเฟ้อก็คือเงินมากแต่ซื้อของได้น้อยนะ อ่า ซื้อของได้น้อย แล้วทีนี้การที่คุณจะมีเงินจำนวนมากในการเดินทางมาประเทศไทยหรือไปต่างประเทศได้เนี่ย คุณต้องมีเงินเก็บที่เยอะพอสมควร คุณต้องเป็นคนที่มีฐานะพอสมควร คุณถึงจะเดินทางไปต่างประเทศได้นะคะ เพราะไอ้เงินเดือนครึ่งเดือนเขาเนี่ย ไอ้ครึ่งปีเขาเนี่ยที่มีพูดถึงเนี่ย สามสี่หมื่นที่เป็นเฉพาะค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ย มันก็เปรียบเสมือนว่าเป็นเงินที่คุณทำงานครึ่งปีโดยที่ไม่ใช้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนทำงาน เป็นคนทำงานแล้วก็ใช้เงินไปด้วยเนี่ย ยังไงซะ ก็ไม่มีทางที่จะเพียงพอในการที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินได้นะคะ ต้องเป็นคนมีฐานะเท่านั้นคุณถึงจะเดินทางไปต่างประเทศได้ มันก็เลยทำให้พวกเขามองว่า ถึงต่อให้เขาไม่มีงานทำที่ประเทศไทย แต่ถ้าเขาสามารถได้เดินทางออกนอกประเทศมาประเทศไทยได้หรืออะไรได้เนี่ย มันจะเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาที่ได้อวดได้โชว์ผู้คนมีหน้ามีตาในสังคม เวลาเขาไปไหนมาไหนผู้คนเขาก็จะนับหน้าถือตานะคะ นับหน้าถือตาแล้วก็เป็นเกียรติเวลาจะไปทำงานที่ไหนอะไรยังไง คนเขาก็อยากที่จะรับ นะคะ เพราะว่าคุณมีประสบการณ์หรือมีอะไรแบบนี้นะคะอ่าได้เดินทางหรือได้อะไรแต่งตัวบุคลิกดูดีประมาณนั้นคือมองภาพลักษณ์ไว้ก่อนเนาะนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกคนนะคะถ้าใครที่กำลังคบกับคนปากีอยู่นะคะ เราต้องอย่าให้เขามองเราเป็นแค่เครื่องมือนะคะ เป็นแค่เครื่องมือในการที่จะช่วยให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าเขารักเราจริงอะไรจริงนะคะ ให้เขาพิสูจน์นะคะ ให้เขาพิสูจน์ว่าเขารักเราต้องการเรา เราช่วยเหลือเขาได้อะไรเขาได้ แต่เราขอแค่ให้เขาอะทำให้เราเห็นว่าเขาจริงใจนะคะ เช่นแนะนำเราให้รู้จักกับพ่อแม่พาเราไปเจอกับครอบครัวนะคะ หรือดูแลเราบ้างนิดหน่อย เอาใจใส่ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าพอถึงเวลาลำบากปุ๊บมาขอเงินนะคะ มาอ้อนเฉพาะเวลาที่อยากได้เงินหรืออยากได้อะไร แล้วก็อ้อนแค่อยากที่จะมาประเทศไทย พอไม่ได้ดั่งใจก็โกรธก็โมโห อันนี้นิสัยอันนี้ไม่ไม่โอเคนะคะ มันไม่ใช่คนที่รักจริง ถ้าคนที่รักจริงเนี่ยเขาจะเห็นอกเห็นใจแล้วว่าเขาอยากมาประเทศไทยแต่เขาไม่มีเงิน เราเองก็ไม่มีเงินมากที่จะ support เขา แล้วเขาก็แล้วเขาก็ไม่ได้โกรธหรือไม่ได้โมโหอะไร เพราะเขาก็เห็นอกเห็นใจเราแบบเนี้ย แล้วก็มันก็จะทำให้เขาอะรู้สึกว่า เออ เราก็ไม่ได้มีจริงๆ หรืออะไรอย่างนั้น รักกันแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ เออ ก็ลองดูค่ะ ลองดู ลองดูคนของคุณเองกลับไปมองนะคะ ว่าคนของคุณเป็นคนประเภทไหนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คือเอมี่อะไม่อยากให้ใครมาดูถูกเราว่าเราเป็นคนโง่หรือว่าเราเป็นพวกผู้หญิงที่ต้องการแค่ความรักนะคะ เป็น อ่า แล้วก็ตกเป็นเหยื่อของพวกผู้ชายพวกนี้นะคะ ยังไงก็ระวังตัวกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเอมี่มีคอนเทนต์เยอะนะคะ เดี๋ยวจะนำออกมาแชร์มาเล่าให้เพื่อนๆได้ทราบกันอีกเนาะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เอมี่ก็ฝากไว้นิดนึงแล้วกันว่าให้ดูแลตัวเองนะคะ อย่าให้ใครเข้ามาดูถูกเรานะคะ เราต้องมีเกราะป้องกันเนาะ ต้องมีเกราะป้องกันตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าคนเขาไม่ได้มองเราดีเสมอไป แล้วก็มันไม่ใช่ว่าเขาจะมารักเราแบบจริงใจเนาะ เออ คือสังคมเราสังคมเขามันไม่เหมือนกัน ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะ หลายๆคนที่ success เรื่องความรักเนี่ยก็เยอะเหมือนกัน แม้กระทั่งเอมี่เองเอมี่ก็ยอมรับว่าเอมี่ก็เอ่อประสบความสำเร็จในในระยะหนึ่งอาจจะไม่ทันได้ถึงขั้นที่ว่าแต่งงานมีลูกมีอะไร แต่ก็คือว่าเออเอมี่ก็เจอคนที่ดีเจอแฟนที่รัก แล้วก็รักเอมี่จริงๆนะคะ หลายๆคนที่ไปเที่ยวกับเอมี่นะคะ ก็จะเห็นแฟนเอมี่แล้วก็จะรู้ว่าแฟนเอมี่เขาเป็นคนแบบไหนเขารักเอมี่ยังไงนะคะ ซึ่งมันจะทำให้มุมมองของ คนที่ไม่เคยไปสัมผัสปากีสถานเนี่ยจะได้เห็นเลย แล้วก็ชัดเจนเลยว่าสิ่งที่เขารู้มาอะไรมาเนี่ย มันตรงกันข้ามนะคะ มันตรงกันข้ามอย่างที่อย่างที่รู้มาคนปากีสถานเป็นคนไม่ดี ถูกมองในแง่ลบตลอด แต่พอได้มาเจอมาสัมผัสแล้วคนปากีสถานอะ คนดีๆก็เยอะไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป นะคะอ่าเนาะก็โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็ยาวแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีนำมาแชร์มาฝากให้เพื่อนๆได้ชมได้ฟังกันอีกนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ